มีคนถามหาน้ำมะพร้าวน้องนาย
มะพร้าว
น้องนายบอกแถวบ้านเรา6 ลูกร้อยเขาบอกเสียงออนหายไปหมด หายสิคะเนี่ยซื้อขนมกรอบๆมากินอีกแล้วค่ะ จะไม่หายได้ยังไงคะ
โอ้ยแม่ดุแล้วอ๋อ
แม่ดุแล้วนะ ลูกเท่าไหร่เนี่ย
50อ่ะ
หัวลูก50 แต่ก็เข้าใจอะขึ้นห้างมันก็ราคาประมาณนี้แหละทุกคน
50
เขาบอกว่าพร้าวแปะโลโก้ BNK จะแพงกว่านี้ครับ แรง
ถ้าแปะโลโก้
แรง
BNK ขายเท่าไหร่ ลูกละ480เราเป้ BNK เว้ย
เขามีคนบอกว่าชอบแมวสยามมากค่ะ
มันเลิศไหมคะ
มันเลิศค่ะ
เป็นเพลงที่เต้นแล้วปวดหลังมากค่ะ เพราะว่าแอนไม่ไหว
เราเคยคุยกันนี่ว่าแมวสยามอ่ะเราเต้นเป็นแมวหางเครื่องอ่ะ
ใช่ เพลงมันท่ามัน feel หางเครื่องมาก
เออจริง เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ บอกเลย
เหนื่อยมาก
วันนี้ทุกคนลงมาคือแบบขอยาดม ขอยาดมที ผักผมเลือกเองเลยเบอ
ใช่
ใช่แล้วเต้นในแบบ N5 ก็ใช่ใช่ค่ะ
เต้นในแบบ N5 แต่ว่า แต่ครูนนท์ก็มาเก็บลายให้นะคะ แบบครูนนท์ที่แบบว่า
ใช่
ครูนนท์ที่เก็บลายให้ BT ก็มาเก็บลายให้ N5 เหมือนกัน ก็คือครูคนเดียวกัน เป็นแมวแบบว่าตาแข็งนิดหน่อย เพราะว่าจำเนื้อไม่ได้
ก็คือแฟนคลับได้ยินเสียงที่พวกเองพูดแล้วนะได้ยินแต่เสียงแบบ
น้องนายน้องนาย
ค่ะ อ๋อ
อยู่นี่ค่ะ มีคนถามหาน้ำมะพร้าวน้องนาย
มะพร้าว
แต่น้องนายยังไม่ได้เฉาะต้องเอาอีโต้มาเฉาะ
ในห้องครัวมีไหมมีเหรอ
น่าจะมีนะ
ห้องครัวเรามีเหรอ
อีโต้ไม่มีอีโต้ต้องเอาสันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเรามาทายกันว่ามันจะอร่อยไม่อร่อย มันจะสู้บ้านเราได้หรือเปล่า น้องนายบอกแถวบ้านเรา6 ลูกร้อยแถวบ้านพี่5 ลูกร้อย มันมีช่วงหนึ่งมะพร้าวแพงลูกละ20 บาท เสียงเขาบอกเสียงออนหายไปหมด หายสิคะเนี่ยซื้อขนมกรอบๆมากินอีกแล้วค่ะ จะไม่หายได้ยังไงคะ
โอ้ยแม่ดุแล้วอ๋อ
แม่ดุแล้วนะ แล้วก็หลับใส่เลยค่ะ ทุกคนเรามี reference อันนี้นะคะ เราก็เลยอยากทำรายการแบบนี้นะคะ ไม่รู้ทุกคนจะเคยดูไหม นี่รายการอย่างนี้ เนี่ยทุกคนเรามี reference เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะว่าเราทำได้ แต่ลองได้ไหมอีกเรื่องนะ เอ้ยมันก็เหมือน Music Box อะ
ไม่ได้บอกแบบอัดวิดีโอ
เออ ใช่
เออไม่ต้องให้เราสดมากก็ได้เออ
ใช่
สดมากมันใจไม่ดี
เออ เอาเลย เอาเลย เราต้องไปขายก่อนนะคะนะคะ คุณพี่จะขอหมกกบเหรอคะ ขวดน้ำส้ม ทุกคน ขวดน้ำส้มจริงๆ ขวดน้ำส้ม เนี่ยน้ำส้ม คุณเห็นไหมคะ นี่คือน้ำส้มค่ะ น้ำส้มหนึ่งแบรนด์เกลียดมาก น้ำส้มนะคะ มีน้ำส้มโชกุนน้ำส้มน้ำผึ้งแล้วก็น้ำส้มเขียวหวานนะคะ อภินันทนาการจากคุณออนอุ่มนะคะ
หนูปอกมะพร้าวแล้ว
อุ้ยน้องนายปอกมะพร้าวมาแล้วอ่ะหนูกินก่อน
อันนี้น้ำมะพร้าว
หนูชิมก่อนเป็นไงบ้างน้ำมะพร้าวที่หนูซื้อมา
หนู ชิมเมื่อกี้
เป็นยังไงบ้างน้ำมะพร้าวอันนี้
อร่อย
ขอชิมหนึ่งอึกได้เปล่า
ได้เลย
อ้าวชน นี่นะครับ โอ๊ย
อะไร
มันอร่อย
น้ำมะพร้าวใส่อะไร
มันอร่อย แต่ว่าฉันกลืนผิดช่องแต่อร่อยอร่อย เยี่ยมยอดลูกเท่าไหร่เนี่ย
50อ่ะ
หัวลูก 50ก็ยังโอเค
50
ใช่ทุกคนบางทีมันก็กลืนผิดช่องอ่ะ มันไปเข้าช่องหลอดลมอ่ะ แพงมาก50จริงค่ะ น้องนายซ่อนมะพร้าวไว้ไหนคะ ปอกเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำมะพร้าวตอนนี้นะคะ แต่ก็เข้าใจอ่ะ ขึ้นห้างก็ราคาประมาณนี้แหละทุกคน
เฉาะเองเลยเหรอ
เฮ้ยใช่
ใช่ไปเฉาะมาเมื่อกี้
จริงเหรอใช้อะไรฉอดน้องนาย
มีด
มีดเลยเหรอ
ใช้สันข้างหลังใช่ข้างหลัง
อ๋อสันมีดเนาะ อีโต้ไหมหรือไม่ใช่อีโต้
ไม่ใช่อีโต้อะ
ไม่ใช่อีโต้
มีดเรียวด้วย
มีดเลียวด้วย
เฉาะหลายๆรอบ <laughs> ดีนะมีดไม่เป็นไร
เออ แรงอ่ะเขาบอกว่าพร้าวแปะโลโก้เป็นเคจะแพงของนี้ครับ แรง
อ้าวแต่โลโก้
แรง
BNK ขายเท่าไหร่ ลูกละ 480
โอ
ไอ้บ้้า
ก็อาจจะปลูกต้นมะพร้าวขาย
เฮ้ยอาจจะลูกละ 48 บาทก็ได
อุ้ยเขายังสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
้
ใช่
เออเขา48 บาทก็ได้
แอร์ถูกกว่ากมนิดนึง
ก็ถูกกว่า
บาทหนึ่ง
ในห้างนิดหน่อย2 บาท
แต่อร่อยจริง
เย่มาก อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงโออิชิแหละ N5 โอชิตีมวัยรุ่นเมกาได้เปล่า
แล้วเราต้องยังไงอะคะ
วัยรุ่นเมกาต้องทำยังไงอะคะวัยรุ่นเมกาต้องเป็นนะ
Hey Hey bro
Hey bro
ทุกคนคือจริงๆแล้วอะเราอาจจะเอาวัยรุ่นโฟคิง <laughs> เพราะว่าเมื่อวานอะเราอะนั่งดูโฟคิงกัน
จริง
แล้วชอบมากอยากเป็นนักเลง <laughs>
จริงค่ะ
เราก็คิดแบบว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องเป็นแบบ เป้ เป้เป้อะไรดีวะ
เป้อะไรเป้อะไรเป้อะไร
แบบคิดชื่อแบบว่า เราเป้เป็นเคเว้ยอย่างเงี้ยเออมีอะไรให้เราช่วยไหม
เออ เออเออ
แล้วเราก็แบบว่าจะพกอาวุธ ขึ้นไปคนละหนึ่งแต่ว่า เพื่อนไม่ซื้อกัน
เออ ฉันคนแรกอ่ะเธอจะให้พกช้อนพกส้อมขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่ได้เด้อ้
เฮ ยมันเท่นะ
เออ
ดูแลวอินมากอยู่เป็นนักเลง
เป้ใบเล่เว้ย
เฮ้ยเป้ไปเลย
<laughs> เขาบอกว่าเป้ใบเล่
เออ
เป้ใบเล่ฮะ
ปังมาก
สวัสดีครับผมเป้ใบเล่โฟคิงเอาเลย
ใช่เราเป็น48 King เราเป็น48 King ค่ะ
48 King นะคะ
สวัสดีครับผมเป้48 King ครับเออ
วางสปาต้าลงทีมพี่วักยากนะทีมพี่วักมันจะวัก 16 คนเลยเหรอ
ยาก ใช่เดี๋ยวคนหาว่าเราสนับสนุนโซตัสอีก
ความเออใช่ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวทุกคนเพราะว่าไอ้48
เออ
King เนี่ยก็กลัวว่าคนจะว่าเราสนับสนุนความรุนแรง
เออ จริงน้องพกอาวุธขึ้นมาบนเวทีครับ
อืม ใช่ก็เลยแบบว่าเออสุ่มเสี่ยงเนาะไม่เอาดีกว่า
อย่าเลยดีกว่า เป้โว้ยหวานโว้ยอย่างเงี้ย
ใช่ เราเป้เว้ย
ต้าระเบิดขวด
<laughs>
พี่ได้ป่ะระเบิดขวดนี่แหละป่ะเป้ เป้ไปเล่นน้ำหนึ่งไบโพล่า <laughs> อะไรเนี่ยมุกอะไรเนี่ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
อร่อยจับใจ
น้ำมะพร้าวอร่อยจับใจน้องนายบอกอร่อยจริงทุกคนไม่ติงหนัง
อร่อยแบบสบาย
อร่อยแบบสบาย ประตูลูกบิดยังไม่เข้ามาค่ะลูกบิดยังโบอยู่ค่ะป่ายเจเซอร์นะคะ
มันทำไม ถึงติดในห้องนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีพี่เชอร์แค่ปิดประตูเว้ยคือก่อนหน้านั้นนะพี่ฉันก็ปิดประตูไปแล้วเว้ยแล้วเหมือนพี่เชอร์ก็เปิดประตูแล้วเหมือนสปริงมันล็อกอะไอตัว เขาบอกว่าสปริงมันล็อกทำให้เกลือกดล็อกหรือจะกดออกอะก็ดึงลูกบิดออกไม่ได้เพราะสปริงมันค้างแบบมันล็อกค้างไว้มันไม่ยอมออกใช่ตำนานมากเวอร์ใช่ค่ะก็คือต้องตามช่างมานะคะรอไปครึ่งชั่วโมงค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.